สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ไม่ได้แค่เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการฟุตบอลสมัยใหม่นะ แต่เขาเป็นเหมือนสถาปนิกที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนนับล้านเลย ผู้ชายคนนั้นก็คือ Jürgen Klopp ครับ ประโยคนี้เลยครับ แค่ประโยคเดียวในวันแรกที่เขาเหยียบลิเวอร์พูลมันเหมือนเป็นการสรุปภารกิจทั้งหมดของเขาเอาไว้เลยนะ มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆปลุกใจ แต่มันคือพิมพ์เขียวการสร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจปรัชญาของเขา
โอเคครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เราจะเริ่มจากการเดินทางของเขาจากคนธรรมดาธรรมดาสู่การเป็นปรากฏการณ์ ย้อนไปดูที่รากเหง้าของเขาว่าถูกหล่อหลอมมาจากไหนในป่าดำของเยอรมนี จากนั้นมาดูการปฏิวัติแท็กติกที่เรียกว่า Gegenpressing ที่เป็นลายเซ็นของเขาเลย แล้วไปเจาะลึกกันที่หัวใจของการเป็นผู้นำ และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่ามรดกที่เขาทิ้งไว้มันยิ่งใหญ่กว่าแค่ถ้วยรางวัลยังไง
นี่แหละครับคำถามสำคัญของเรื่องราวในวันนี้เลย คือชายคนหนึ่งที่มาจากหมู่บ้านเล็กๆ แถมยังประกาศตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาหรือ the normal one เนี่ย เขาสามารถปฏิวัติวงการฟุตบอลสมัยใหม่ แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ยังไงกัน คือก่อนที่เราจะเข้าใจเขาในฐานะผู้จัดการทีมได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจตัวตนของเขาก่อน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่หมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในแถบป่าดำของเยอรมนีครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เราจะเห็นภาพชัดเลยว่าคล็อปถูกหล่อหลอมมาจากสองขั้วที่ต่างกันสุดๆ จากคุณพ่อเขาได้เรียนรู้เรื่องวินัยและการวิพากษ์วิจารณ์ที่เข้มงวดมากๆ ในขณะที่คุณแม่มอบความเมตตาและความเชื่อมั่นให้แบบไม่มีเงื่อนไขเลย ซึ่งสองสิ่งนี้เองครับที่ผสมผสานกันจนกลายเป็นสไตล์การเป็นผู้นำของเขา คือเข้มงวด เรียกร้องทุกอย่างจากลูกทีม แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะปกป้อง และมอบความเชื่อใจให้พวกเขาแบบเต็มร้อย มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ คือครูใหญ่ของเขาเนี่ยพูดในวันจบการศึกษาเลยนะว่า ฟุตบอลคงเป็นทางรอดเดียวของเขาแล้วล่ะ แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือ ในขณะที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยคล็อปใช้ความพยายามอย่างหนักจนคว้าปริญญาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาได้สำเร็จ ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยครับว่า ภายใต้ภาพลักษณ์สบายๆที่เราเห็นกันเนี่ยซ่อนความฉลาดและความมุมานะเอาไว้ไม่น้อยเลย เอาละครับ จากเรื่องตัวตนของเขา ทีนี้เรามาดูกันที่หัวใจสำคัญในสนามกันบ้าง นี่คือส่วนที่ปรัชญาของเขาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแท็กติกที่ทำให้ทั้งโลกต้องจดจำ เส้นทางผู้จัดการทีมของเขาเนี่ยมันเหมือนกับวิวัฒนาการเลยนะครับ ที่ไมซ์เนี่ยก็เหมือนเป็นห้องทดลองที่เขาได้เริ่มขัดเกลาไอเดียของตัวเอง พอมาที่ดอร์ทมุนด์มันคือบทพิสูจน์การล้มยักษ์ที่ทำให้ปรัชญาของเขาดังกระหึ่มไปทั่วยุโรป และสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลก็คือการสร้างราชวงศ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเองครับ
คำคำนี้ Gegenpressing มันแทบจะเป็นชื่อกลางของคล็อปไปแล้วล่ะครับ พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะถอยกลับไปตั้งโซนรับเวลาเสียบอล ทีมของเขาจะพุ่งเข้าไปแย่งบอลคืนมาทันที เพราะเขาเชื่อว่าจังหวะที่คู่ต่อสู้เพิ่งแย่งบอลได้เนี่ยแหละ คือจังหวะที่พวกเขาเปราะบางที่สุด
แท็กติกที่ดูเหมือนจะวุ่นวายเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีระบบของมันอยู่นะครับ ซึ่งย่อยออกมาได้ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1 คือตัวจุดชนวน คนที่อยู่ใกล้บอลที่สุดต้องเข้าใส่ทันที 2 คือเพื่อนร่วมทีมต้องรีบตัดช่องส่งบอลเพื่อบีบให้คู่ต่อสู้ไม่มีทางไป และ 3 เมื่อแย่งบอลคืนมาได้ ก็โจมตีแนวลึกทันที มันคือการทำงานประสานกันเป็นระบบที่น่าทึ่งมากครับ
แล้วนี่ก็คือคำนิยามที่บ่งบอกตัวตนของฟุตบอลสไตล์นี้ได้ดีที่สุด ฟุตบอล Heavy Metal มันคือพลังงานความดุดัน ความเร้าใจที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ทีมของเขาทั้งน่าเกรงขาม และเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลกเลยครับ
แล้วปรัชญาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็สร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ นะครับ ถ้วยรางวัลแต่ละใบมันมีเรื่องราวของมัน ไม่ว่าจะเป็นการพาดอร์ทมุนด์หยุดยุคของบาเยิร์นหรือการพาลิเวอร์พูลยุติการรอคอยแชมป์ลีกที่ยาวนานถึง 30 ปีได้สำเร็จ เราเห็นแล้วว่าแท็กติกของเขามันสุดยอดแค่ไหน แต่คำถามต่อมาก็คือทำไมมันถึงได้ผล อะไรคือสิ่งที่ทำให้นักเตะระดับโลกยอมวิ่งถวายหัวให้เขาขนาดนั้น มันต้องมีอะไรที่มากกว่าแค่แผนการเล่นแน่นอนครับ
จริง ๆ แล้วสไตล์การคุมทีมที่ดูเหมือนจะมาจากสัญชาตญาณของเขาเนี่ย มันมีโครงสร้างที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะครับ อาจจะอธิบายผ่านโมเดลที่เรียกว่า CRAFT ได้ เริ่มจาก C Connection หรือความผูกพัน R Resilience ความทรหด A Authenticity ความจริงใจ F Focus การมีสมาธิ และ T Trust คือความไว้วางใจ องค์ประกอบทั้งหมดนี้แหละครับ ที่หลอมรวมทีมให้กลายเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่
มีคำในภาษาเยอรมันคำหนึ่งครับ ที่ผมว่าอธิบายความเป็นคล็อปได้ดีที่สุดเลยคำว่า Menschenfänger แปลตรงๆก็คือผู้กุมหัวใจคน ความสามารถในการสร้างความผูกพันทางอารมณ์ และสร้างสิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัยทางจิตวิทยาให้กับลูกทีมได้นี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ที่แท้จริง ที่ขับเคลื่อนความสำเร็จทั้งหมดของเขา
อิทธิพลของคล็อปมันไม่ได้จบอยู่แค่ในสนามนะครับ แต่มันยังขยายไปถึงการเป็นกระบอกเสียงทางสังคม และการแสดงจุดยืนทางศีลธรรมที่ชัดเจนของเขาด้วย
คล็อปไม่เคยลังเลเลยครับ ที่จะใช้ชื่อเสียงของตัวเอง เพื่อพูดในสิ่งที่เขาเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการเมืองที่ซับซ้อนอย่าง Brexit หรือการสนับสนุนความเท่าเทียมกันในสังคม เขาแสดงให้เห็นว่าผู้นำในวงการกีฬาก็สามารถเป็นเสียงที่สำคัญให้กับสังคมได้เช่นกัน
และความเชื่อของเขามันก็ได้ไม่ได้มีแค่คำพูดนะครับ แต่มันแสดงออกมาเป็นการกระทำด้วย ตั้งแต่การบริจาคเงินเดือนของตัวเอง ไปจนถึงการเป็นผู้อุปถัมภ์โครงการฟุตบอลสำหรับเด็กๆ ในแอฟริกาใต้ คล็อปแสดงให้เห็นเสมอครับว่า การช่วยเหลือชุมชนเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขา
แล้วหลังจากนี้ล่ะ การอำลาลิเวอร์พูลของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การเกษียณนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านไปสู่บทบาทใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของ Red Bull และผู้วิจารณ์เกมฟุตบอลโลก เขาจะยังคงเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อทิศทางของวงการฟุตบอลในระดับโลกต่อไปอย่างแน่นอน
สุดท้ายนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่า มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้นำคืออะไรกันแน่ คือชัยชนะและถ้วยรางวัลที่จับต้องได้ หรือคือความศรัทธาที่พวกเขาสร้างขึ้นในใจผู้คน
สำหรับ Jürgen Klopp มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนผู้กังขาให้เป็นผู้ศรัทธา ซึ่งสิ่งนี้จะคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือโลกฟุตบอลจะจดจำชายที่ชื่อ Jürgen Klopp ไปอีกนานแสนนานครับ